สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดาวพฤหัสนะคะที่โคจรย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภในวันที่ 30 เม.ย. 2567 กันนะคะ ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนของคนลัคนาราศีต่างๆ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร ราศีกุมและก็ราศีมีนค่ะ เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะและก็ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ เจอดาวมฤตยูนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานใหม่ๆที่ ค่อนข้างที่จะมีผุดไอเดียขึ้นมาเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ มองเห็นเนี่ย สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะหรือว่างานของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเกี่ยวพันกับ คนต่างถิ่น เกี่ยวพันกับออนไลน์อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะ ก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะ ได้อย่างมากด้วยนะคะรวมทั้งถ้าคุณ เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆนะคะหรือว่าศาสตร์ลี้ลับอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะในเรื่องการเรียนสิ่งเหล่านี้นะคะมีโอกาสก้าวหน้านะคะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะรู้แจ้งเห็นจริงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกร แล้วก็คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ย งานเนี่ย อาจจะมีงานใหม่เข้ามาแน่นอนนะคะแล้วก็ งานเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ สำหรับคนราศีมังกรแต่ว่า ถ้าไม่ได้เกี่ยวพันกับคนต่างถิ่นต่างชาติเนี่ยก็อาจจะมีความติดขัดบ้างนะคะอาจจะมีความไม่ราบรื่นบ้างเกิดความเสียหายบ้างนะคะต้องแก้ไขปัญหาไป ก็อย่าไปย่อท้อก็แล้วกันให้มีสติแล้วก็ ใช้ความคิดให้รอบคอบอย่างไรเสียเนี่ยคุณก็มีผู้ช่วยถ้าคุณ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าหาผู้รู้ ในการช่วยเหลือคุณ ให้ข้อมูลคุณนะคะในสิ่งที่คุณติดขัดอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นแล้วทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานแล้วก็ส่งราบผลมาให้คุณได้อย่างดีด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรจะเป็นแนวรูปแบบนี้ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ย ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยมาจากเรือนลาภะและก็เรือนกระดุมพระเข้าสู่เรือนพันธุคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินอย่างดีนะคะ รับผลรายได้ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างที่แน่นหนา มีช่องทางการหารายได้ที่ มั่นคง แล้วก็ เป็นอะไรที่ เหมือนกับว่า ประสบความสำเร็จได้อย่างดีจนคุณพอใจนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีกุมคนลัคนาราศีกุมก็อาจจะมีโอกาสที่จะ เหมือนกับขยับขยายนะคะในเรื่องที่ดินที่บ้านหรือ โอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถ ก็มีโอกาสนะคะที่จะ เหมือน เราอยากจะได้อะไร เหมือนเราตั้งโปรแกรมไว้ตั้งใจไว้จะซื้ออะไรก็มีโอกาสที่จะเกิดผลสำเร็จได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมก็โชคดีในเรื่องเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทาง สำหรับคนราศีกุม ต่อไปนะคะคนราศีมีนค่ะคนลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนของเรา โคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ ร่วมกับดาวมฤตยู และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วย มองเห็นว่าเจ้าชะตาเป็นช่วงที่ อาจจะได้ทำงานออกสู่วงสังคมกว้างขึ้นนะคะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะมีโอกาสเป็นงานที่ว่าอาจจะเป็นงานที่มีการเดินทางอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นงานที่ คุณจะต้องพบปะผู้คนเยอะ ได้ด้วยนะคะ หรือไม่คุณก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณ เหมือนกับใฝ่หาความรู้ ในเกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆความรู้ทางจิตความรู้ทางโบราณทางโหราศาสตร์อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ดีเหมือนกันนะคะดีเหมือนกันและตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็จะมีความคิดมีอะไร เยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็ไม่อยู่นิ่งนะคะเพราะว่าตัวตนของเราเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมี โปรเจกต์มีความคิด อะไรมากๆนะคะมากมายอยู่ในหัวสมองนะคะที่อยากจะทำ ที่อยากจะคิดที่จะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือเกี่ยวกับงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะทั้งงานทั้งตัวเราเนี่ยก็จะสัมพันธ์ในสิ่งที่ แปลกๆสิ่งที่ เราสนใจอยู่แล้วถ้าเรายิ่ง เป็นคนที่พื้นดวงเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนา เรื่องสิ่งลี้ลับช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่สามารถเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ได้ดีด้วยนะคะอันนี้สำหรับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะอย่างไรก็ดีคนลัคนาราศีมีนต้องรักษาสุขภาพดูแลตัวเองอย่าละเลยอย่าใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอย่าใช้ชีวิตแบบเสเพลหรืออย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลร้ายให้คุณก็คือทำให้คุณมีโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะคะก็ดูแลสุขภาพ ดีๆก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วครบ12ราศีแล้วนะคะก็ไปหาฟังได้นะคะเป็นคลิป ย่อๆคลิปสั้นๆวิเคราะห์เฉพาะดาวพฤหัสนะคะที่โคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษในแต่ละราศีนั่นเองอย่าลืมสร้างกุศลนะคะเพื่อที่กุศลผลบุญจะทำให้เราเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิต ทำให้เราเนี่ยนะคะมีเกราะกำบังเวลาเราเจอภัยอะไรก็ตามเนี่ยมันก็เหมือนจะลดน้อยถอยลงได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจด้วยนะคะก็ทำไว้ไม่เสียหลายนะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ